สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มา 8 ปี เพจเปิดบริการ 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก เริ่มต้นที่ 50 บาท และยังมี ID โหดๆ rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปสวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ ผมวันนี้นะฮะเราไปเล่นมูลาดเม็ดส้มกันนั่นเองนะครับ จากที่แบบว่าคลิปที่แล้วก็เป็นการสุ่มนาครอสไปนั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นมูลาดกันบ้างนะฮะก็เป็นมูลาดร่างเดิมนั่นเองนะครับผมเป็นร่างเริ่มต้นเรามาดูกันว่ามูลาดร่างเริ่มต้นกับ skin เดิมนะฮะมันจะเป็นยังไง <laughs> นะครับผมกับ skin เดิมนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะฮะเรามาดูกันนะฮะตอนนี้เราจะออกเป็นอะไรดี ไม่รู้จะเซตเรากินนูไว้ก่อนดีกว่าเอ้ยแต่ว่าโบเคนก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะฮะต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้ที่ผมลงคลิปช้าเพราะว่าไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าผมติดเรียนนิดหน่อยนั่นเองไม่นิดหน่อยก็เรียนเลย ก็เลยลงคลิปช้าหน่อยถ้าสมมติว่าผมลงแต่อาจจะไม่หายไปทีเดียว2วัน3วันอะไรเงี้ยจะไม่หายอาจจะ2วันอาจจะหายนะประมาณนั้นนะแต่แบบแต่จะไม่หายยาวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเราก็เวลาแล้วก็ไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะครับไหนจะเรียนไหนจะเล่นเกมไหนจะตัดคลิปไหนจะอะไรยังไงยังอะไรอย่างเงี้ย ผมต้องการแบ่งเวลานิดนึงนะให้เวลาลงตัวก่อนผมอาจจะแบบลงทุกวันได้เลย นั่นเองนะครับเพราะตอนนี้เวลายังไม่ลงตัวเพิ่งเปิดเทอมด้วยนั่นเองนะครับผมเพิ่งเรียนด้วยนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะแล้วจังหวะนี้ก็ต่อไปหน่อยนิดนึงโดน Curse of Death ไป แล้วคิกซี่จังหวะนี้ คิกซี่ยกไปโยกไปโอ้โหแล้วลอยประมาณ300เมตรแล้วมันก็ดัดแดดกับ นี่ไงทำไมเราไม่ได้คิววะ <laughs> ไม่ได้คิวเอ้ย เดี๋ยว มาก็บ้าแล้วไปแล้ว จะกัน ตายไหม สวยหรูประตู3ตัวครับผมนี่เรามีรูดูดเลือดแล้วก็ไม่กลับเขาไม่กลับ ไม่กลับเขาไม่กลับไม่กลับไม่กลับ นะฮะโอเคค่อยๆฟาร์มกันไป นะฮะมูลาดท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นนานนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ลงด้วย เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมมี skin ใหม่นาคอสใช่ไหมผมว่าผมจะเก็บไว้นี่แล้วจะเก็บ นาคอสเม็ดส้ม เอ้ยแต่เม็ดส้มน่าจะได้ยากไปว่ะเพราะผมเม็ดส้มแล้วไงแต่ก็อาจจะไม่ยาก อาจจะเก็บแค่เม็ดระดับประเทศพอนั่นเองนะครับผมแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วยังไงต่อมี dimension แหลเข้าไปโอ้โหแล้วเอลสูยิงอย่างแม่นนะฮะโอ้โหเมื่อกี้นี้ ฮือไม่กร แล้วมังกรได้ไหม ไม่น่าได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเจ็บ มีคนโอ้โหข้างบนเกือบได้ฟลอเรนติโน่นั่นเองนะฮะเฮ้ยแล้วฟ้า โอ้โหไม่ก็เอเลนดอร์เอาไปนะฮะ <laughs> โอ้โหว่าแล้วอยู่นะอยู่กลางอยู่ล่างนานเอเลนดอร์เอาไปเลยได้ได้ได้ ตายไหมเนี่ยโอ้โหตายพอดี ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย ตาย คิกซี่แม่งแรงมากนี่เวล4นะ นี่เวล4นะโอ้โหแม่งแรงมาก เป็นไงมูหลาดร่างเดิม เรามาชมบรรยากาศเจ้าชายทะเลทรายกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ไม่ได้เห็นนานนะฮะไม่ได้ มาดิครับท่านผู้ชมอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหมันแข็งเอ้าแล้วยังไง แล้ว คิกซี่สวย <laughs> Holy shit โอ้ยแล้วเอเลนดอร์อยู่ล่างด้วย เดี๋ยวผมจะฟาร์ม wave บนไปแล้วก็เดี๋ยวจะรอ buff blue เลยนะ เดี๋ยวอีก30 วิน่าจะได้อยู่เคลียร์ wave นี้ แต่ว่าข้างล่างก็แบบว่านัวเนียให้ยีน่าไปแล้วกันแล้วยังไงแล้วยังโอ้โหสวยจ้าเป็นไงการเดินเกมแบบ แล้วเมียนมาอยู่ล่างโอ้โหแล้ว double kill เลย สวยครับ แล้วรอแล้ว buff แม่งก็เกิดช้าเกินยิ่งไหน รอ ปรับ1 2 3 4ป่าไป แล้วก็กลับได้ด้วยเป็นไง เดี๋ยวรอ buff blue ก่อนนะ buff blue เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นบน โอเค แต่เหมือนยีน่าเขาจะเคลียร์ด้วยนะ อาจจะไม่ได้ขึ้นไป โอเคครับผม โอเคครับผม อุ๊ย ไม่ก็ได้อยู่อุ้ยเกือบยกโดนเกือบยกโดนแล้วเราไปแล้วเรามาแล้วเรามาไปแล้วเรามาแล้วเราอะไรไม่รู้อะแต่เรามาแล้วอะ ไงครับ มาดูสิ มา เว็บตี1 2 3 4 1 2ทำไมต้องนับวะ ทำไมต้องนับวะ ขอตังค์หน่อย เหมือนเขาจะไปเล่นล่างนะ โอเคครับผม มาครับ1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ4แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วโอ้โหดึงแล้วก็ปาเข้าไปโอ้โหแล้วมันแข็งพอดีไอ้บ้าแล้ว นี่ไงก็โดนขอบตายมัวแต่จะบิน8 9สัตว์นี่ไง โอ้ยแล้วมันแข็งอีก อ้า ปาเข้าไป กลับได้ยังไงต่อ มาดูยังไงแน่เดิน แน่จะสู้หรือเปล่า เดินออกขอบ มึงไม่เดินเหรอมึงไม่เดินเหรอมึงไม่เดิน ไม่อยากออกขอบใช่ไหมไม่อยากออกขอบก็โดนตีไปแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ก็จะเหมือนยีน่าเขาจะออก ลอกินูสอยู่แล้วนะเราจะออกดีไหมเนี่ยลอกินูส ใช่ไหม มันต้องใช่โบเคนนี่หว่านะสับ carry ทีเดียวตายห่านะฮะ มาครับผม มังกรน่าจะได้แต่ว่าอยากได้คลิปล่างเหมือนกัน อยากได้คลิปล่างเหมือนกันนะเนี่ยอยากได้คลิปล่างเหมือนกันนะเนี่ย ตีหน่อยเพื่อนอยากได้คลิปล่าง อยากได้คลิปล่างแล้วโอ้ผมชอบเสียงฟันสมัยก่อนมากเลยมันดูเดือดเลือดเอ้ย แล้วดูแล้วนี่ไงหลบได้แล้วล้างให้อย่างสวยครับ แล้วก็ปาดเข้าไปโอ้แล้วแม่งไม่ตายแล้วตายแล้วจัง แล้วซาต้ามันก็บินใส่หน้าแล้วเอลสุยิง ไม่ยิงว่ะอ้าวบินอ้าว เอาฟิกโอ้โหหน้าสั่นหน้าสั่นเลยนะฮะ <laughs> My God โอ้ยซาต้าเลยเมื่อกี้ยังฆ่าก็ยินเลย หามันบน ฮายาเตะ เอาไหมวันเดอร์ ผมมานะ ผมมานะผมมาในแค่ แต่ผมว่ามันน่าจะหนีแน่นอนมันไม่กล้าหืออือหืออือแน่นอน นั่นไงมันไม่หืออือนะฮะเราได้ป้อมแบบฟรีๆนะฮะ โอเคครับผมแล้วมันโอ้โหแล้วมัน แล้ว ป่าเข้าไป แล้ว มันไม่ตายด้วยแล้วมันเดี๋ยววันเดอร์ใจเย็นมันไม่ตายแล้วเราหมดแล้วเพื่อนแล้วยังไง เรียบร้อยฮะ เราหมดไงเพื่อนเราหมดไง คือแล้วมันไม่ตายไงมันได้แบบมันได้อะไรของมันวะถ้ามันไม่ตายวะ หรือว่า damage เราไม่เพล damage แล้วจะไม่เพลนะได้โอมิอานก่อนบอกเลยว่ารุนแรงนะฮะ ไปครับ ผมว่ามูราดแผ่นนี้มันเล่นได้นะแต่ต้องเล่นช่ำนิดนึง มันถึงจะเล่นแบบเล่นสนุกนะฮะมันถึงจะเล่นแล้วแบบว่าเราไม่โดนกดเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแนะนำนะ rune ดูดเลือดแนะนำเลยแนะนำเลย rune ผมดูดเลือดแต่ถ้าไม่ชม ถ้าคนไม่รู้ว่าผมใช้ rune อะไรก็จะบอกว่า ดูดเลือด7เม็ดนะฮะอันข้างหน้าไปหาเลือกใส่กันเอาเองนะฮะแล้วยังไงโอ้โหเมื่อกี้ผมกด skill 1 2 ทีแล้วมันติดทีเดียว โอ้ย rune หน้าไปหาใส่กันเอาเองนะแต่ rune หลังนะครับผมใส่ดูดเลือดแล้วปาด โอ้โหยังไงล่ะ ใส่ดูดเลือด7 เมตรนั่นเองนะครับผมแล้วจังหวะนี้แบบเหล่ท่อเลยนะฮะไม่มีใครดักมูลาดได้นั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่มีใครดักได้โอ้โหโอ้โหรุนแรง โอเค มาต่อครับผม โอ้โห มันอะไรกันครับนี่ มาครับเฮ้ย คีปคองเยเคมีเคลิร์ดได้กับเพื่อน ได้กับเพื่อนไปก็ไปครับ ไปครับไปครับ เอเลนดอร์เป็นไงเราฟาร์มรวยกว่าเอเลนดอร์คือมันสุดๆแล้ว นี่มันมูหลาดเมส้มนะโอ้โหเดี๋ยวลอย นี่มันมูหลาดเมส้มนะเว้ยเฮ้ย โอ้ย นี่ก็ รุนแรงมาก 7,000 กว่าแล้วเอเลนดอร์ฟาร์มไม่ทันนะ โอ้แล้วมันมาเร่งข้างล่างมันนัวอะไรขนาดนั้นมันทางข้างล่างมันจะเอาป้อมล่างให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ยีหน้าล่างหน่อยครับโอ้โหเยเคมีโค้ชแบบมีโค้ชประจำทีมถือว่าดีฮะ <laughs> ถือว่าดี เอา ไม่นะโอ้ยด้านล่างเอ้ยแต่มันปล่อยอันนี้เบ้า ยังไง ไปครับ ยังไง โอ้แล้วจังหวะนี้แล้วสตาร์บินแล้วด้วย แล้วยก เรียบร้อยแล้วยังไงแล้วก็ ป่าเข้าไปไปก็เรียกว่าซ้อนทันมันจะเอาป้อมล่างให้ได้มากๆเลยนะฮะแล้วป้อมกลางอ้าวเดี๋ยวผมปล่อยมังกรกลางอย่างเนี้ย แล้วผมไปกดก่อนด้วยนะ แล้วยังไง เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โคตรแรง เป็นไงพลังแบบ เกือบมันเกือบตายนะปกติมันต้องตายหรือเปล่า ถ้ามีดับแดงนี่ตายเลยนะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเจ็บมากๆแบบมากอ่ะแบบ เจ็บอ่ะ ไม่ได้ แล้วปิดป้อมแล้วคีกซี่โดนดูดเข้าไป เฮ้ย แล้วผมก็โยนด้วยเลยนะครับเมื่อกี้ ผมก็โยนด้วยเฉยเลยมาโถเอ้ย แห้งเลยกลับมาเติงครับกลับมาเติง มีอะไรเขายังไหวอยู่ฮะยังไหวอยู่ อย่าเพิ่งโยนเขาเพื่อนอย่าเพิ่งโยนมาถึงกูเนี่ยอย่าเพิ่งโยน นี่ไง โอ้โหมันอันติหนีไปเลยวะ อะไรครับเนี่ย สวยหรูรอของได้เพื่อนได้ ครับ อย่าปล่อยกลางดีโทษเพื่อนครับผมกดผิดอ่ะผมกดผิดอ่ะ เชื่อกันนะมิแล่เอ้ยเฮ้ยมันแอบอยู่พุ่มนั้นน่ะเห็นไหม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 แล้วเห็นด้วยแล้วจังหวะนี้แบบเพื่อนเข้าไปเปิดให้แล้ว Spirit of Salvation 3ตัวแล้วเราก็ตี เดี๋ยวเพื่อนเล่นหน่อยเพื่อน นี่ไงเล่นหน่อยไหมเล่น เล่นไหมล่ะ เล่นเลยเมื่อกี้เอาคลองแม่งเลยดีกว่าตายเลยเมื่อกี้ ตายเข้าไป โอ้ยกอด คลองก่อนแล้วกันเหมือนเราไปโยนอ่ะเก็บสแต็กกับคนเริ่มไม่ค่อยได้แล้ว เหมือนเราไปโยนนะครับ โอเคครับนี่น่าจะจบแล้วนะ ขอให้จบ โอเคครับผมขอให้จบครับขอให้จบ จัดไปครับจัดไป จัดไปครับจัดไป แล้วยังไง แล้วยังไงกำลังขึ้นไปแล้วเพื่อนรอเลยแล้วข้างล่างปล่อยมัน ข้างล่างใครจะไปกันเนี่ยนะโอ้โหแล้วยิง โอ้โหแล้วสู่ยิงอย่างแม่นนะฮะ แล้วยิง แล้วดึงโอ้โหไม่โดนนี่ แล้วยังไง ไม่ได้แต่คลิปบนขึ้นจะเข้าจะเข้าจะเข้าวะท่าน จะเข้าไม่จะเข้า แล้วจะจบยังไงวะเนี่ย ทิ้งเงาไว้แบบ หยอกหยอกรถเกาะให้แล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่รถเกาะกูเสียเลือดไปโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเพื่อนผมเคลียร์กลางก่อนนะโอ้ยแต่ได้อยู่เอลสูได้อยู่ ถือว่าสุดๆสวยครับสวยสวยสวยครับสวยสวยหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวเอเลนดอร์โชว์ช่ำ โชว์ช่ำ โชว์ช่ำโชว์ช่ำเหรอแล้วเหลือใครเนี่ย เหลือฟอเรนติโนส1 2 3 4เข้ามาสิ เข้ามาก็ตาย เข้ามาก็ตายอ่ะครับนอนๆ <laughs> แรงไหมล่ะ แล้วก็จบ บ้านเลยดีกว่า โหแล้ว80 ดาวนะก็ต้องไม่สม โหแล้วเป็นเอลสูได้ไปโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคลิปนี้ก็บ๊ายบาย